ครับ สวัสดีครับ ก็มารับชมอีกเช่นเคยนะครับ กับพระ 25 ศตวรรษเนื้อดินเผานะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเอาของปลอมนะครับ ชมของจริงกันมาเยอะแล้ว วันนี้เจอของปลอมมั่งนะ เปลี่ยนมุมมองมั่ง เนี่ยของปลอมนี่สามองค์นี่ฝีมือเดียวกันนะครับ สามองค์เอาฝีมือเดียวกันมาให้ดูเลย เดี๋ยวมีสององค์นะ สององค์นี่คนละฝีมือกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาดูสามองค์ฝีมือเดียวกันก่อน สามองค์นี่ฝีมือเดียวกันนะ นี่ ดูกันเลยนะ นี่ครับ นี่ นี่ เดี๋ยวมันใช้แสงเนี่ยนะ ให้แสงช่วยหน่อย นี่นะ มาดูของปลอมกัน นี่นะ ดูหน้าตานะ หน้าตาก็ไม่เหมือน พระพามณฑลก็ไม่เหมือนนะ ดูนะ นี่ นี่ จีวรนี่ก็ไม่เหมือนเนี่ย กีบยงจีวรไม่เหมือน นิ้วไม่เหมือน นี่ก็ไม่เหมือน นี่ดู นี่ก็ทำได้นะเนี่ย แต่มันไม่เหมือนเนี่ย ข้างแขนเนี่ยก็ มันก็เป็นเรียบเหมือนกันนะ เป็นไม่คมเหมือนกัน แต่มันไม่เข้าตา <laughs> ไม่เหมือนนะ นี่ บัวเบอร์นี่นะ ตุ่มเติมนี่ไม่ใช่เลย บัวก็ไม่ใช่ เส้นก็ไม่ใช่ เส้นแซม เส้นอะไร ขาก็ไม่ใช่ ดูเลย ถ้าดูนะ ขาก็ไม่ใช่ เท้าอะ เท้าก็เลี้ยวแหลม มันไม่ใช่ จีวรนี่ดูนี่ไม่ใช่เลย เนื้อก็ไม่ใช่ ไม่ใช่หมดนะ ดูเลย นี่นะ เนี่ย นี่เป็นพระหักนะ ผมซื้อมา เจอ ผมก็ซื้อมานี่ ไม่ใช่ซื้อเพราะดูไม่เป็นนะ ดูเป็น แต่อย่าเอามาชมนี่ นี่ด้านข้างนะ ด้านข้างก็มีนะ ขีดหัวขวนเนี่ย แต่มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ เนี่ย ดูรอยขีดและข่วนมี เห็นว่า เห็นไหม เบอเริ่มเบอเทิมเลย <laughs> รอยเบอเริ่มเบอเทิมเลย เหมือนหวีสี่ก็หวีหางเนี่ย เนี่ย ดูดิ รอยเบ้อเร่อแล้วก็ไม่คมไม่อะไรด้วย ดูนะ เห็นไหม รอยขีดข่วนที่ผมว่า เคยว่า เหมือนกันที่ไหนอะนะ โอ้โห นี่ดูของเก๊ฝีมือเก่านะ อันนี้ฝีมือเก่าไม่ใช่ใหม่นะ ผมมีแต่ฝีมือเก่า รอยเก๊ เอามาดูข้างนี้ นี่ นี่ก็มีนะนี่ รอยขีด รอยปาด รอยปาด รอยปาดรอยขีดทุกคนนะที่ผมเรียก รอยปาดนี่เรียกรอยปาดก็กันเนี่ย ดูนะเส้นเบลอเบลอเธอเลยไม่คมด้วยไม่เหมือนของจริงเลยไหมท่านเคยเห็นไหม เคยดูประจำไหมจะเห็นนั่นจะรู้เลยเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะเนี่ย เห็นไหมขอบเขิบไม่มีรอยตัดไม่มีอะไรไม่ใช่ปาดซะจน นั่น ตลอดองค์เลย ของจริงครับไม่ได้มีถึงงานนี้แล้วนี่นะของเก๊นะดูนะ ไม่คมหรอกมันเป็น เบอร์เบอร์เนี่ยเห็นไหม นี่ แล้วจุดไอ้ เดือยก็มีอยู่กลางกลาง มันอยู่ริมนี่ดูเลยท่านเห็นไหม กึ่งกลางไหนกึ่งกลางไหนไม่อยู่ริมนี้ ริมนี้ ห่างไปเลย <laughs> นี่นะดูอย่างงี้ดูเนี่ยเห็นเนี่ย ไม่คมชัดเลยเลย ดูไม่คมไม่อะไรดูการตัดการอะไร เนี่ยดูขอบดูอะไร ล้มเป็นอะไรเลยไม่เหมือนของจริงครับ <laughs> ดูรอยปาดกันเลยเห็นไหมนี่ สองชั้นนิดๆนะใต้ชายจีวรเนี่ย แต่ไม่ชัดเจนสองชั้น ของจริงก็เป็นขั้นบันไดเลย เป็นรองรอยชัดเจน เนี่ยดูขาเนี่ยดูเท้าเนี่ย แหลมเจี๊ยะไม่ใช่นะ เอาดูแค่นี้นะ ไม่ต้องดูมาของเก๊ดูเป็นพิธีพอ ยังไงเหมือนของจริงเนี่ยฝีมือเดียวกันอีกองค์เนี่ยฝีมือแบบองค์ตะกี้เนี่ยดูหน้าเนี่ย ดูไม่ได้เลยหน้า ดู ความมณฑลตรงนี้มีอยากก็ไม่มี เนี่ยดูแขน นี่ เนี่ยข้างบนนี่กลมมองเลยนะแขนข้างบนนี่กลมนะ ข้างเนี่ย เนี่ยเห็นกลมไหมไม่แบน กลมๆของจริงจะแบนยาวทั้งแขนเลย นี่แขนก็ใหญ่ นี่กลีบจีวรก็ไม่มี <laughs> เดือจุดเจออะไรก็ไม่เหมือนเนี่ยจุดใต้ฐานเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ขาก็แหลมๆเหมือนตะกี้เนี่ยเหมือนองค์ตะกี้เนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยฝีมือเดียวกัน เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยฝีมือเนี่ย เอาดูข้างด้านข้างนะด้านข้างเนี่ย นี่ รอยตัดก็มีนะด้านข้างแต่มันไม่ใช่มันมีนิดนิดหน่อยพอเห็นนิดนิดหน่อยอะไรเงี้ย เนี่ยดูนะ ดูด้านล่างเนี่ยนะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยของเก๊ท่านสังเกตดูนะ สังเกตนะครับเนี่ยของเก๊เป็นแบบนี้เนื้อไม่เหมือนไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เนี่ย แล้วก็คนไม่เคยเห็นถ้าคนไม่เคยเล่นก็ โดนนั่นแหละคนไม่เคย เห็นไม่เคยเล่นแต่อยากได้อะไรเงี้ย นี่นะ ดูจุกเขา นี่ จุกก็ <laughs> จุกก็ อะไรก็ไม่รู้จุกหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมมีเห็นนะ เห็นไหม นี่นะครับ จะดูองค์ต่อไปนี่นะครับ ดูบัวดูอะไรเนี่ยมันเบลอหมดเนี่ยไม่ชัดเจนทั้งเนี่ย เนี่ยดูดิ หูเหอแล้วก็ไม่มีเห็นไหม หูซ้ายไม่มีเนี่ย มีไหน <laughs> ดูง่ายดูยากนี่องค์เนี่ยมือเดียวกันสามองค์นี่นี่อันนี้ชัดเจนในหน้าตา <laughs> ไม่ใช่เลยอ่ะ เห็นไหม ถ้าดูนะ ดูหน้าดูตานะ มันไม่ใช่หน้านี้แล้วก็ วางเลยวางนี่ <laughs> วางแล้วไปเลยไม่ต้องไปดู นี่ ดูมือดูอะไรไม่ใช่เลยเอาดูแขนนี่ เนี่ยไม่มีระเบียบเรียบร้อยของแท้ก็เรียบร้อยนี่ แต่ดูด้านข้างนะเรียบร้อยนะเป็นรูรุนเลย <laughs> เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนี่ดูขาแหลมเหมือนกันเลยตะกี้เนี่ยจุดเจดเลยเหมือนกัน องค์แรกองค์ที่สองจุดเล็กนี่ นี่องค์ที่สามนะพิมพ์เดียวกันที่เก ฝีมือเดียวกัน นี่ หน้าตาอย่างนี้นะครับของเกเนี่ย ความทนก็อย่างนี้เอาด้านข้างนะเอาด้านข้างนี่โอ้โห <laughs> อย่างใหญ่เลย เนี่ยแล้วก็ยาวเป็นอะไรเลยยามขี้ช้างเลย มันใช้ไม่ได้ แบบไม้ท่านดูไหมดูนะ ตุ่มก็อยู่ตรงกลาง เดือยมันอยู่ตรงกลางอยู่ริมๆไปนะ อยู่ริมๆแล้วนี่ก็มือใช้มีเบอร์ เนี่ยยันเนี่ยชัดจริงแต่ไม่ใช่ ตรงนี้ชัดแต่ไม่ใช่หลุมก็ตื้นหลุมเดือยด้านล่างนี่ เนื้อก็ไม่ใช่เนื้อ มันยังไงไม่รู้ มองดูแล้วไม่เข้า ดูนี่นะ นี่ ไม่ใช่เลยไม่เรียบร้อยไม่อะไรมีรอยพับรอยอะไรเข้ามาข้างในอีก รอยพับมันต้องปิ้นขึ้นมันปิ้นลง <laughs> แล้วมันอยู่ตรงนี้เลย อยู่คนละตำแหน่งเลยนี่ดูนะไม่มีความละเอียดเลย หยาบเป็นอะไรในงานเนี่ย งานเก๊หยาบมาก ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยนะแต่เก๊ นี่ ดูนะ ดูจุกนะไม่มีป่ะเนี่ย จุกก็ไม่มีนี่ อ้าวผ่านไปแล้วนะครับของเก๊3 โมง เก๊3 โมงผ่านไปแล้วนะครับเอาฝีมือใหม่ ฝีมือใหม่นะครับออก2 องค์นี่ สององค์นี้ฝีมือใหม่ ไม่ใช่ฝีมือใหม่ ฝีมือเก่านะแต่คนละฝีมือ เนี่ย สององค์นี้ดูนะ ท่านดู คนละฝีมือนะแก้คนละฝีมือเนี่ย อันนี้ฝีมือหนึ่งนี่ฝีมือหนึ่งมาดูฝีมือนี้ก่อนนะ นี่ดูฝีมือนี้ก่อนเลย ของเก๊นะครับนี่ เหมือนผ้าถอดพิมพ์ เนี่ยผมเก็บตั้งนานนะแต่แรกผมเช่ามาผมว่าเก็บเช่ามาก็ใส่เก็บตั้งไว้ตั้งนานเอาออกมาดู ได้รู้ว่าเก๊ มาไปดูซื้อมาไปดู เนี่ยเก็บไปตั้งนานบีเลยไม่ได้ดูเอามาดูใหม่นี่ มันไม่ใช่ เนี่ย เก๊เก่า เก๊ถอดพิมพ์อ่ะถึงว่านะเพราะมันเล็กหมดนะ ขาก็เล็กแขนก็เล็ก มือก็เล็กเนี่ยเล็ก เล็กหมดนะซุ้มเซิม บัวก็ใช่แต่มันเล็ก เนี่ยจุดเจิดเลยมีหมด มองมันผ่านนะ ซื้อมันผ่านมันก็มันก็ดีมันก็แท้ ดูด้านหลังด้านหลังก็ดีนะ ทำเรียบร้อย เนี่ย ดูนะ นี่ นี่ ดูนะ รอยเขียวรอยขวาจะไม่เคยเห็นเนี่ย มันก็ดูดีอ่ะเนี่ยมันทำดีเพราะมันถอดพิมพ์มา เนี่ย ดูนะด้านข้างเนี่ย มันก็มีรอยตัดแผ่วๆอะไรเงี้ยใครถอดพิมพ์มามันก็ออกแผ่วมันไม่ติดไม่เต็มอ่ะ เนี่ย แต่งความเก่าหน่อย เนี่ย ดูเลย มันถอดมาเนี่ยผ้ามันตื้น เนี่ยดูนะ เนี่ย ข้างแขนเนี่ยมันไม่เรียบร้อยอ่ะ มันไม่เรียบร้อยมันของแท้ของแท้จะแบนราบไปเลย นี่ไหลก็บุ๋มกันนะต้องถอดพิมพ์มาเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อก็ไม่เหมือนเนื้อไม่ใช่เลย ผิวก็ไม่ใช่ เนี่ย เมื่อบรรพถอดพิมพ์แล้วองค์นี้ไม่ได้แต่งไม่ได้แบบใหม่อะอย่างสามองค์ตะกี้เนี่ย มันสร้างพิมพ์ใหม่เลยมัน เก๊พิมพ์ใหม่เลยทำใหม่ อันนี้อาจจะเป็นของเก่า เอามาพิมพ์เก่าพิมพ์เดิมดั้งเดิมนะแต่มาถอดพิมพ์ใหม่ เนี่ย นี่นะ เก๊ดีนะเนี่ยของเก่าองค์เนี้ยเก๊ดีเลย ใครไม่เคยเห็นหรือว่าไม่ชำนาญน่ะโดน นี่นะ ผมให้ชมนะครับนี่ของเก๊ ให้ดูอะไรล่ะของเก๊ มันไม่ใช่เลยมันทุกด้านเลยอะ ดูบัวบัวมันใช่แต่มันเล็กแต่บัวเล็กดูแล้วดูเส้นใต้ฐานนะ เส้นใต้ฐานเส้นใต้ฐานเนี่ย มันไม่เรียบร้อยนะ ข้างบนเส้นข้างบนฐานก็ไม่เรียบร้อยบัวก็ไม่เรียบร้อย มันไม่ใช่ เราเห็นของแท้มาจะรู้ว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นไม่เป็นนะซื้อเล่นเป็นแต่มันไม่รอบคอบมาซื้อหลายๆองค์ก็มาถึงก็จับ ใส่ไว้ใส่กล่องใส่อะไรไว้ นานมาดูทีเขียนเสร็จแล้วก็แต่ก่อนนี้ผมเขียนข้อความอยู่ในเว็บอยู่ เขียนเสร็จผมก็ใส่กล่อง ไม่ดู แต่วันนี้ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนลงไป ตรงนี้ไม่ได้เขียน เอาดูแค่นี้นะของเก๊นะเอามาให้ดูนะเนี่ยมันไม่ชัดเจนเหมือนของแท้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย หูก็แทบมองไม่เห็นเนี่ย มันเหมือนของแท้ของแท้คมกริบ นะครับเอาแค่นี้พอก่อนนะผมว่ามีของเก๊ไหมท่านดูมันจะไม่มี แล้วมีนี่อีกองหนึ่งนี่ดูองค์นี้องค์นี้เป็นไงโอ้โหจีวรพลิ้วเลยไหมหน้าตาเนี่ย องค์นี้ เดี๋ยวดูหน้าตาแบบนี้นะเก๊ดีเหมือนกันนะองค์เนี้ยจะไม่ดี เก๊ฝีมือเก่า เนี่ยแต่มันไม่รอสายตาคนที่เขาเล่นเป็นไม่ได้หรอกเนี่ย ดูจีวรนี่มันนะ พลิ้วจริงแต่มันเล็กบ้างใหญ่บ้างนี่นะ เกินพลิ้วเกินเลยดูแขนข้างๆนะ ไม่เรียบร้อยเห็นไหม ของแท้ก็ที่ผมให้ดูประจำ จะเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งกันไป แบนกันไปเลย หัวไหล่นี่ไม่มีบุ๋ม ไม่มีรอยบุ๋มนะหัวไหล่ นี่ดูด้านข้างนะดู เนื้อก็ไม่ใช่เนี่ยเนื้อก็ไม่ใช่ไหมเนื้อ ดูเลย ท่านเห็นเนื้อของแท้บ่อยไหมมันดูเนื้อของเก๊เป็นไงถ้าดูในข้างๆไม่เรียบร้อยเลย หน้าตาก็ไม่ใช่ เนี่ย ใหญ่เบ้อเร่อเลยองค์ <laughs> เสียนเสือน่ะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเม็ดผสมผสกมันไม่ใช่เลย นี่นะครับผมเอาของเก๊มาให้ท่านดูแล้วนะครับ ว่าเก๊เก่าเป็นยังไง นี่วันนี้เอามา5 องค์เลย แต่3ฝีมือนะ5 องค์นี่ นี่ฝีมือหนึ่ง นี่นะครับของเก๊นะครับเนี่ย เนื้อไม่ใช่แต่ไม่ใช่หมดนะดูเลยขอบเคิร์ฟไม่ใช่ เนี่ยตอนดูแล้วขอบเคิร์ฟมันไม่ใช่เลยไม่ใช่แบบนี้ของเก๊ก็ของแท้ไม่เป็นแบบนี้ ดูข้างๆนะ เนี่ย มีรอยปิ้นลงมาข้างๆเนี่ย <laughs> เห็นไหม ไม่เรียบร้อยของแท้ก็เรียบร้อย มีรอยตรงรอยตัดเป็นเส้นเป็นอะไรตรงเป็นอะไร หน้า มองดูมันเรียบร้อยเหมือนนี่มันไม่เรียบร้อยเลยเห็นไหม ดูเลย ไม่เรียบร้อยนะไม่ต้องไปดูเยอะนี่ดู จุกเขาอยู่ด้านบนนะ นี่ จุกเขาอยู่ด้านบน นี่ แต่ไม่ได้เรียบร้อยเลยจุกมันเป็นอะไรก็มองไม่เหมือนจุก นี่ ใหญ่โตเลยเวลานะเสียนพระ <laughs> ไม่ใช่เลยเห็นไหม นี่ของเก๊นะครับนี่เอามาให้ดูเฉยๆ เนี่ยดูยันเนี่ย มันก็ไม่ใช่ยันมันไม่ใช่แล้วดู เนี่ย แล้วตำแหน่งเนี่ยเดือยก็ไม่ใช่ตำแหน่งต่ำเป็นอะไรเลย ตำแหน่งเดือยไม่ต่ำอย่างนี้หรอก เนี่ยเดือยไม่คมไม่ชัดอะไรนะ โอเคนะเนี่ยดูข้างๆนี่ใหญ่ไปเลยเนี่ยขอบใหญ่ไปเลยเนี่ยตรงข้างนี่ ข้างขอบนี่ขอบนี่ใหญ่ไปเลยนะเนี่ยไม่เหมือน ไม่คือ <laughs> นะโอเคนะครับเนี่ยของเก๊ไม่ดู เปลี่ยนมุมมองนิดหน่อย โอเคนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม รับรองว่าเก๊ถูกต้องตรงจริงครับ ขอบคุณครับ